สวัสดีครับผมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์วันนี้มารีวิว รถเก่าญี่ปุ่นครับ โครงรถไถนาเดินตาม จากเจแปน มาลพบุรีผ่านมาเจอพอดีครับ สภาพ คำเลี้ยวซ้ายขวา ก็ สภาพสมบูรณ์อยู่ครับ ครับผมขึ้นสายพาน นี่ก็เขาบอกว่าน่าจะเป็นเบรกครับเบรกคันเร่งครับ เร่ง คงจะเป็นไทยประดิษฐ์ ครับคันเร่งเนี่ยครับดึงเนี่ยครับเนี่ยครับ ดู control เกียร์หน่อยสิ จะไม่เหมือนบ้านเราครับล็อกเกียร์ได้ ไปดูใกล้ๆครับ มีกี่เกียร์ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกมีหกเกียร์ ดู ล้อยางเลยครับใช้ยางอะไร ยางเล็กครับ ขอบเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูก่อน มองไม่เห็นครับ ตัวนี้ครับดู6-12 12มั้งครับ เล็กๆนะครับจอไว้นานนะครับ เจ้าของบอกว่าใช้ได้อยู่ครับ ว่าเอามาขึ้นไล่ล่องมันครับ ถางหญ้าครับใช้ถางไอ้พานพวนแต่เครื่องนี่ก็เป็นอาทีของไทยครับโคโบต้าอยู่ครับโลโก้ยังอยู่เลยครับ สภาพที่ใช้งานหนักมาก ที่ดูฝั่งนี้นะครับ โอ้วินครับ วินเขาจะเป็นเล็ก ไม่เหมือนบ้านเรามีร่อง ครับ เอ้ย ยี่ห้ออะไรครับเขาเรียกโกหัวอะไร ดูเองครับ ฝุ่นครับฝุ่นเยอะเช็ดอยู่หน่อย ครับ เก่าญี่ปุ่นแท้ครับเนี่ยครับโลโก้ อาอิโมโตะ เก่านอกครับไปได้ดูอะไรสติกเกอร์ครับ นี่ครับโลโก้ ที่เรานำเข้าครับ ที่เขาบอกว่าไป ท่ามะนาว เอ้เนี่ยครับลำบาลาย นี่ครับดูครับยังไม่แกะเขาบอกว่าเจ้าของช่วงนี้ยังไม่ได้แกะเลยครับ นี่ครับดู จะดูน็อตเนี่ย เดิมๆจากญี่ปุ่นเขาบอกว่างั้น ดูเพลาครับ ญี่ปุ่นแท้ เจแปน เหล็กญี่ปุ่นเขาจะเหนียวครับเล็กๆเนี่ยดู ถ้าเป็นของไทยจะใหญ่ เอาครับ เล็กๆอย่างนี้ครับหนาปึ้งเลย ครับตรงนี้ใช้งานมาเสร็จก็ต้องเป็นไอ้ลูกปืนเก่าของไทยครับ แปลงหน่อย แต่ชุดนี้ของญี่ปุ่น สภาพโอเคครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องสูบน้ำ โอ้โหสภาพ แหลมเลย